แค่ฟังเสียงเราก็รู้แล้วนะคะว่าเป็นตัวไหน สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็ถึงบ้านแล้วนะคะ ถึงบ้านแล้ว แล้วก็เดี๋ยวเราจะไปดูว่าน้องหมาทำอะไรกันนะคะเราจะเอาของแป๊บนึงก่อนนะคะ เราจะไปดูว่าพวกมันแบบว่า อันนี้กันยังไงนะคะ เดี๋ยวนะล็อกรถกันล็อกรถกัน นี่เราถึงบ้านแล้วนะคะ เราจะไปดูว่าหมาพวกเนี้ย มันมีปฏิกิริยายังไงมันจะมาถึงบ้าน อุ้ย ทำไมอ่ะ อ๋อดีใจดีใจเออดูดิ เอ๊ะพี่เจมาบ้านแล้ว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  ไปเราไปเปิดประตูรั้วกัน มีตัวไหนบ้างอ่ะ นี่เลยคะ โอ้ยดูสิดูสิ นั่นดูนั่นทำอะไรกันทำอะไรกัน เนี่ยค่ะมันจะมีความชุลมุนวุ่นวายนะคะระหว่างที่เจนกลับมาบ้านนะคะ อันนี้นี่แบบว่า ทำไมไม่ให้ตัวอื่นมาหาพี่เจนนะไม่ให้ตัวอื่นมาหาพี่เจนโอ้ย ชุลมุนโอ๊ย ชุลมุนชุลมุนเอ้ยว่าไงคะพ่อขำพ่อขำว่าไงคะพ่อขำว่าไงคะพ่อขำว่าไงคะโอ้ย นี่ความชุลมุนของเจนมันก็จะมีเยอะมากเลยนะคะระหว่างที่จะกลับบ้านนะคะเนี่ยค่ะโอ้ย ฮัลโหลมาเซฮายไปเลย เฮ้ย ดูดิ นี่ค่ะดู ดูข้างหลังดูข้างหลัง อ่ะแล้วไม่พอใจเลยคะ มะพร้าวไม่พอใจเลยคะ ไม่พอใจอะไรคะอุ้ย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 อ๋อพี่เจนไม่กอดเหรอพี่เจนไม่กอดใช่ไหม อ๋อหิวข้าวน้องหิวข้าวหิวข้าวแล้วอยากเข้าบ้าน โอ้ สวัส พ่อเขือกันพ่อเขือสวัสดีสวัสดีพ่อเขือ ชื่อมะเขืออ้าวลุงเฟ ลุงกาแฟอยู่ในกรงนะคะลุงกาแฟอยู่ในกรง ลุงกาแฟในกรง อะไรอะไรอะไรนี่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  ฮะหาพ่อขามีอะไรคะ ป้าเข้าบ้านเร็ว อันนี้ความชุลมุนวุ่นวายนะคะระหว่างการที่จะเข้าบ้านนะคะมันก็จะเป็นสภาพแบบนี้นะคะคือทุกตัวจะมันต้องมารออยู่ตรงหน้าประตูนะคะเนี่ยค่ะทุกตัวต้องมารอหน้าประตูเพื่อจะรอว่าเจนเปิดประตูให้นะคะอ้าวนับ one two three ต้องไปเปิดประตูให้กาแฟก่อนนะคะเพราะว่าลุงกาแฟต้องอยู่ในกรง เดี๋ยวเก็บเกิบก่อนเก็บเกิบ เก็บเกิบก่อนนะคะ นี่ อันนี้ลุงกาแฟค่ะมาลีไม่เอาค่ะลูกไม่ลูกมาลีไม่แกล้งลุงแฟนะลูก เอาถ่ายแล้วไปเจนเปิดประตูลุงแฟก่อนมะเขือ มะเขือขา มะเขือครับผม ให้พี่เจนเปิดกับประตูให้ลุงแฟหน่อยเร็วๆเร็วๆครับผม ให้พี่เจนเปิดประตูให้แฟหน่อย มะเขือครับผม ให้พี่เจนเปิดประตูให้แฟหน่อยเร็ว ลุก1 2 3เงียบ มะเขือ มะเขือลุกแล้ว1 2 3เงียบ อ่ะ ไม่ลุก ไม่ลุกฉันก็จะจู่โจมจู่โจมจู่โจมนี่เราเปิด ไป มาเร็วมาเร็ว มารีเปิดประตูให้ลุงแฟเร็ว มาเร็วลุงแฟเร็ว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  สวัสดีสวัสดีครับผมชื่อมะพร้าว แล้วมะพร้าวจะเห่าเขาทำไมคะ ผมชื่อมะพร้าวครับ อันนี้ชื่ออะไรคะหนูชื่อแตงกวาค่ะหนูชื่อแตงกวาค่ะหนูชื่อแตงกวาเหรอคะอ๋อแตงกวา มาลีมาลี นี่นะคะอันนี้ก็คือจะเป็นพ่อเขือ พ่อมะเขือ วันนี้เราจะมาแนะนำตัวนะคะอันนี้คือ อะไรคะมะพร้าวมะพร้าวจะทำอะไร มะพร้าวจะ ข่มขืนไม่ใจเหรอโอ๊ยตายแล้วมะพร้าวจะข่มขืน อันนี้คือพ่อมะขามนะคะพ่อมะขาม อันนี้คือแม่มะลินะคะแล้วก็แม่มะลิจะเป็นพันธุ์สปิทเจแปนนะคะแล้วก็อันนี้มะเขือมะเขือจะเป็นพันธุ์โกลเด้นรีทรีเวอร์ อันนี้จะเป็นชูเขานะคะส่วนตัวนี้ลูกเขานะคะก็คือตัวนี้จะชื่อมะตูมนะคะตัวนี้ชื่อมะพร้าวนะคะ แล้วก็ระหว่างที่เขารอกินข้าวแล้วเขาก็จะนอนเล่นกันอยู่อย่างนี้นะคะแล้วก็มีตัวหนึ่งชื่อแตงกวา เด็กหญิงแตงกวาไปไหน แตงกวาไปไหนคะ มาแล้วค่ะนี่ค่ะ นี่คือเด็กหญิงแตงกวา มาแล้วหันมาหันหน้ามาหันหน้ามางี้หันหน้ามางี้หันโอ้ย <laughs> มีอะไรเหรอเจนมีอะไรเหรอเจนมีอะไรเหรอ อ่ะเราตีน่ะไปถีบพ่อมะเขือแหละ มะเขือไหนลุกมาแล้ว มะเขือ อันนี้คือพ่อมะเขือ พ่อมะเขือจะเป็น โกลเด้นรีทรีเวอร์นะคะเนี่ยค่ะจะเป็นโกลเด้น นะคะเนี่ย โอ๊ยเดี๋ยวก่อนสิอันนี้คือพ่อมะเขือมะเขือมองกล้องหน่อยลูก น่ารักใช่ไหมมะเขือน่ารักใจดีป่ะใจดี แล้ววันนี้จะกินข้าวกับอะไรคะมะเขือกินข้าวอะไรกินข้าวกับหมูต้มอ๋อหมูต้มโอเคงั้นเดี๋ยวมะเขือเรากินข้าวนะคะผมโอเค มาหามันเนี่ย นี่ค่ะเดินมาแล้วค่ะอันนี้คือจะเป็นตัวพ่อนะคะ อันนี้อุ้ยหน้าเขาก็จะมีบัก เนี่ยค่ะสายฟ้านะคะเป็นสัญลักษณ์ของเขานะคะนะคะสัญลักษณ์จุ๊ดๆนี่ค่ะนี่คือมะลิ โอเคนะคะตัวโอเคมะพร้าวอยู่ตรงนี้ อันนี้คือมะพร้าวนะคะ อันนี้พ่อทำอะไรพ่อ หาพ่อทำอะไรพ่ออยากทำอะไรนี่ฮะอันนี้คือแม่เขานะคะโอ๊ย โอ๊ย โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยโดนหมาทารุณกรรมโอ๊ยโดนหมาทารุณกรรม หมาที่จะทารุณกรรมเรา อันนี้คือพ่อเขานะคะเนี่ยค่ะโอ้ อันนี้นะคะ ทำไมอ่ะโอ๊ยโอ๊ยมาทารุณกรรมโอ๊ยมา มะขามมีอะไรคะ มะขามมีปัญหาอะไร โอ้ ทำไมอ่ะโอ๊ยโอ๊ยมาทารุณกรรมโอ๊ย มาลิเป็นอะไรมาลิหิวข้าว หิวข้าว หิวข้าวเหรอ มาลิหิวข้าวเหรออ๋อหิวข้าวโอเคโอเคเดี๋ยวรอแป๊บนึงนะเดี๋ยวจะเอาข้าวกินนะโอเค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  ก็กินข้าวอิ่มแล้วนะคะแต่ละตัวก็พักผ่อนตามอัธยาศัย แล้วก็มาถึงตัวนี้นะคะ นี่ก็พักผ่อนตามอัธยาศัย แล้วก็คืนนี้นอนหลับฝันดีนะคะ